สวัสดีครับหัวหน้าจร๊ย <laughs> สำหรับคลิปนี้ครับพามาดูหัวหน้าจร๊ยเล่นขี้ตมครับผม นี่งานหลวงครับ อู้ฟันปีศาจ เรืองแสงเคหากิจครับ โอ้ลืมสวัสดี สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อ่ะ โอ้ งานเยอะงานใหญ่ครับ เอาเอกเอาเอก โอ้ ไม่สมศักดิ์ศรีเลยใส่แค่นี้ เอาเยียบเยียบ <laughs> โอ้พี่ร็อกครับเละเทะเลย ขึ้นบ่อชันๆครับ นี่มีของฝากด้วยนะเอาไหม เอาว่าเอา <laughs> อยู่ฝั่งนี้แกล้งไม่ได้แน่นอนครับ <laughs> โอ้นี่นี่นี่สงสัยจะลงมาครับ มาลงมาเอา โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ อุตส่าห์เอามาให้เนี่ยไม่เอาเหรอฮะ โอ้เดี๋ยว เอาสูตรเดิม เอา สูตรเดิมเด้อ
โอ้ยนอ
นี่ เอา เข้าไว้เข้าไว้ สายตายังดีไหมเฮ้ย โอ้โหสุดจัดครับ เยี่ยมเยี่ยม เอางัดงัด <laughs> เออดี อ้าว <laughs> หลุดครับ ต้องให้กินแบบไม่ธรรมดาครับ ให้กินแบบง่ายๆมัน ง่ายเกิน <laughs> อย่ายอมแพ้นะ เออเหมือนจะได้แฮะ หลุด <laughs> ได้กินอันเดียว <laughs> กาแฟไม่ได้ครับกาแฟไม่ได้ โอ้ นี่อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง ได้คาราบาวไปแล้วครับยังเหลือ กาแฟครับเอาไง
ไหนน้องบักนาวอ่ะ
ฮะ มาลงมาเอาลงมาเอา
ไหนน้องบักนาวอ่ะ
นี่วิ่งอยู่แถวนี้แหละ
ช่วยวิ่งหน่อย
โอ้ ก็มันจะหมดแล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มันจะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ไหน
เนี่ย
ก็จะหมดนี่เลย
เอาลึกขนาดไหน
ระดับ นู่นน่ะระดับมัน
โอ้ วิ่งแค่นี้ก็พอแล้วกบสระใหญ่นั่นนะ ฮะ อู้เยอะเด็
เลยจะ3 ลูกอีก
3 ลูก โอ้ เอารถตะตุงมา ดำกรีนน่ะ
น้ำกินให้เอารถไถมาช่วยวันเดียวก็รถเราวิ่ง
<laughs>
โอ้
แล้วรถไถใครพังนั่นน่ะ
รถไถบริษัทอะไร
โอ้เหรอ
แกนขาด
เพลาขาดหรืออะไร
เป้าหน้าขาดเลย
โอ้ เล่นบทโหดแท้ อันนี้กี่ไร่นี่2ป่ะ
สอง จะได้ไปลงงานนู่นนี้
งานไหน
ไหนโส
จัดหนักเต็มกล่องเลยด้วยคันนี้ ไป
ไหนโส
อู้ทำไมงานเยอะแท้ เดี๋ยวให้มันเก็บงานก่อนเดี๋ยวให้มันไปช่วย
งานลูกรังอีก4 กิโลยังไม่ได้วิ่งเลย
อู้4 กิโล
สี่
4 กิโลเที่ยวจักบาทเนาะ
วิ่งตาม
มาแล้วครับ
ระยะทางครับ
วิ่งตามระยะทาง อู้ดูดิ เละเทะเลยครับ เอาเต็มกล่องนะ โอ้โห นี่แหละเขาเรียกรถทำงานครับ นี่ อยู่กับเจ้า Cat 320D GC นะครับตัวนี้เครื่องยนต์6สูบความเร็ว138แรงม้าครับ โอ้นี่เจาะร่องก่อนตัวนี้ ออกตัวไหวเปล่าเนี่ย รถเยอะแล้ววิ่งใกล้ๆเอง โอ้ นี่ของแท้ครับสายแบก แค่นี้ก็ร้องอากแล้ว โอ้สบายสบายครับ โซนบ้านกรวดนี่จะมีแต่งานขึ้นบ่อดินนะครับ เยอะครับงานขึ้นบ่อ มา เจ้าร็อกคงคยหรือเปล่าตัวนี้ รถบริษัทอะอัดเต็มเต็มกล่องหน่อย6 ล้อได้50 บาทครับ ถ้าเป็นรถร่วม วิ่งไม่ไกลครับวิ่ง ระยะทาง แค่ประมาณ300 เมตรครับ ราคาไม่เกินนี้ครับ เละเทะ อีก เฮ้ยนี่แหละ จะขึ้นไหวหรือเปล่า ไป โอ้สบายสบายครับ นี่ครับเริ่มเข้าเฮ้ย รถโอ้ <laughs> ไม่เอา โอ้เหรอ กาแฟก็ซื้อให้กิน คาราบาวก็ซื้อให้กิน โอ้ยับมันเต้นไหน นี่รถบริษัท2 คันครับ ขึ้นโบสบายสบายไหม ดู ขาดใจไหม โอ้ไปได้เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหวไม่ไหว เฮ้ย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  อุ้ยไม่ไหวครับตายแล้ว โอ้ไม่ไหวครับ ขาดใจก่อน ระวังรถไถอ่ะ ถ้าลักษณะแบบนี้ต้องยัดเกียร์ถอยครับ โจจัดหนักมากครับ ต้องพุ่งเหลาเลยงานเนี้ย เย็บ ต้องเหยียบส่งครับจะขึ้นเนิบเนิบไม่ได้ครับ ต้องลดแรงเท่านั้นครับที่จะขึ้นแบบ คลานเอาได้ นี่ครับได้อยู่ เอารอชมคันนี้ครับ จะไหวหรือเปล่า สายควัน โอ้ควันจุกตูดเลยครับ อู้ สุดครับ ระหว่างรอรถดำครับหัวหน้าจร๊ยก็ เคลียร์พื้นที่ครับ เล่นขี้ตมรอ มาแล้วครับพี่ร็อก จัดพี่ร็อกแบบหนักๆหน่อยเด้อ เอาเหมือนเมื่อกี้นะ วิ่งกัน4คันครับ โอ้คันนี้หม้อก๋วยเตี๋ยวไหม วันหนึ่งก็ได้อยู่นะประมาณนัก40เที่ยวได้ วันละ 1,500 ประมาณ500เยอะๆหน่อย นั่นแหละนั่นแหละรถ ระเบิดตูด แน่นอน <laughs> ถ้าล็อกฝาท้ายไม่ดีตอนขึ้น ทางชันๆนี่ โอ้เสี่ยงนะ พอแล้วจร๊ย โอ้ ออกตัวเฟืองท้ายลั่นเลยครับเมื่อกี้ อุ้ยโอ้ย นั่น ตูดรั่วครับ ตูดรั่วแบบนี้อันตรายครับ พลัง195นี่ รถแรงครับ โอ้โห ขึ้นแบบคลานๆครับคันนี้ เอาปิดท้ายครับ พี่ร็อกครับ ทีมงานเสียสานะมาช่วยวิ่งแค่2 วันเท่านั้นนะ โอ้ คันนี้ติดตั้งแฝด3มาครับลั่นแน่ งานเยอะครับทีมงานหัวหน้าจร๊ยนะติดต่อมาได้ครับ ใครอยากมาวิ่ง ใครอยากมาก็มาครับถ้ามาก็นี่รถจะสภาพแบบนี้ครับ <laughs> จัดหนักหน่อยยังไงเขาก็วิ่งแค่2 วันเนาะ เขาไม่ช่วยแค่2 วันครับ บางทีการใส่ดินใส่เยอะก็ไม่ได้ครับ รถร่วมหนีครับผม <laughs> ไม่กล้าใส่เยอะครับ เดี๋ยวรถร่วมหนีครับ แปรดหน่อยแปรดหน่อย โอ้อากาศร้อนนะครับ แดดก็กลัวโควิดก็กลัวโอ้ย สมัยนี้นี่อยู่ยากจริงๆเลย ล้านหน่อยล้านหน่อย จะให้บักนาวมาวิ่งอยู่นี่ก็เก็บงานเสียหกอยู่ นี่ช่วงนี้จะลั่นเลยนะ เอาละครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ กับเจ้า Cat 320 DGC หัวหน้าจร๊ยผู้โด่งดัง เอาจร๊ยเอาที่สบายใจเลยนะ โอ้หนอ จะเอาให้ได้ครับ คือจะแกล้งให้ได้นะ <laughs> นั่น <laughs> โอ้ ยับเลย <laughs> ว่า ช่วยกันหน่อยมินูปลาโอ้ <laughs> เอาบายบายครับ หนุกนานหนุกนาน โอ้แต่เจอข่าว ที่สตูลครับ ล้มต้นไม้ครับแล้วก็ต้นไม้ ล้มไปทับหัวเก๋งเสียชีวิต ครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้